หมดมันตัว
ก็อย่าไปบ้านนะ
ตังหน้าตังหน้าตอนหน้า
ตังเฮีย
ป้องทางนี่มาเบียร์เลยมา
ป้องโคม ป้องโคมนะมือย้อนนี่โคมมา
ฮะ
มือย้อนนี่โคมมา อย่างมาก
อืม เอาของมาด้วยฮะ เดี๋ยวใจ
อย่าเล่นรั่วช้างได้
<laughs> กูคาใส่ล้อ
คือ
เข้ามาเข้ามา อืมพวกมันแน่เหรอ
อืม เออไม่เห็นน้ำมา
ยังอ่ะ โอ้เมื่อเฮียพุงมาโถยอะดอก
ดีเดี๋ยว
ช่วย
มาคิวมา
อืม
อืมบ่เคยเล่าบ่แบบเอาว่างมันนะ
ฮะ
อืมบ่เล่าบ่เอาว่างมันนะต้องให้หน่อย
คมเลยใช่อ่ะ
อ่ะนะนะนั่งอ่ะนั่ง
เอานั่งเลยนั่งนั่งนะฮะ
นั่งอ่ะนั่งอ่ะ
ต้องได้เอามั่งกัน
อารมณ์มีมักจ่อยไปเยอะมักเอามือมาคิดนี่นะ
อืม
ข้าก็มีก้มนั่นไหวนั่นนะ
อืมเหมือนนะ
มันคมฉันคมนะ
มาทำป้วงที่ทำเหี่ยวก็คือมาคือคมมา
คือเดี๋ยวเราทำคือเปียคือ
ฮะ
เปียทำคือขาเดี๋ยวเราทำ
โอ้อ้าฉันกินไปทั้งมันเนี่ย มันใส่บ้านน้ำเจียมมันน่ะ
อืม
ใส่บ้านนั่นอันอันผิวขาวนั่น ใช่ว่ามันเป็นน่ากินนะ
ไอ้เทียมผิวขาวมัน
นั่นตั้มไม่ปันละ
อืม
เอาสลัดบังขึ้น
กินด้วยว่ะควายชาน่ะกินก็ มันไม่ต้องได้แลบ หรือว่ามันกูโลกมันแลบ
อืม
เจ๋อ
เนี่ยเนี่ยตัวโค้งอีมัน
มาละ
มากำนะ
มันกลางมาแล้ว
อันนี้ นี่อะไร
ยายลุงสวยโย
อะไรมั้งนะ
ฮะ
อะไรถึงคนอะไรคนอะไรมา
ใครวะ
ที่สอนเนี่ย
ไม่ขอได้นะ
ใครวะฮะ
อย่าว่าอะไร
ใครวะ
ไอ้จังว่าดิ อะไร
ขอไปนะ
เป็นยอดไปไหนเป็นขออ่ะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้ไปขอ
อ่ะ
โอ้ก้องนู่นละแต่ตาตาตรงนี้หัน
แบบมู่วะ
อ๋อนั่นตามมืออื่นปุ่นนะ
อืมไปห้อยตัวเนาะแบบมู่วะนี่เนี่ย ไอ้ขอจะลำตามที่ในหลวงตัวนั่งลองแบบมู่แบบมู่มันก็ไม่ขอฝันว่าตามือผ่านแบบเนี่ยขออ่ะ
เออเออเขา
เออน่าเสียมั่วนอนผู้ลูกนางอ่ะมั่วเนาะ
ใจมันจน
อ๋อมันเป็นเก่าเด้อ กี้ยาตัวไม่อยากคือช่างแขนนะมา
เนี่ย
จำตีน่ะตัวไม่อยากนะ
ใจอ่ะมันเป็นตัดแต่
ก็ตัดมาเอาดอ
ตัดเตียเลยนะ ไม่โตเหรอมือจ้า
อ๋อ มันจะหมกหมวนเหมือนจ้าน่ะ
อืม อืม
อ๋อมาถือไปเลยก็ไม่เอาเนี่ยมาจับกันนะ
อืม
เลยกว่าว่าตัวไม่เยอะๆนี่ที่นี่กันเนี่ย อ๋อมันกลับจะอยู่ที่นี่กันนะ
อืม
อ่านตัวตัวตัวนะ
โตโตฮะกำไว้นั่นจำจับฮะต้นหมากอ่ะตัวนั้นต้นหมาก
โอ้ก็เลยผูกหมุนไว้นำๆจ้าน่ะ
อืม
มาแล้วต่อกัน
มา มีตัวกันมา
อะไร
มือมาเนี่ยก็
กินก่อนได้ ตัว อันนั้นแหละอันเขากลับมาตัวนี่แหละ
ฮะ
ตัวนี่ ก็หา
มันนั่นมันหน่อย
ก็หาในป่าเหี่ยวมันลงสวยเขาวางนำหน้า ป่าเหี่ยวลงสวยมา
หืม อืม
มาแล้วดอ
ใคร
ที่นี่งัง
มันผมก็ให้ด้วย
งูเหลืองหน่อยมันว่าไง
งูเหลืองอ่ะ งูเหลืองปักแก้มมา
งู
อ๋อ ยังไปเที่ยวมาความงูเหลือง
งูหลวงมา
อืม
อ่าลูกครึ่งหนังงูนะมือ
อืมมันมาแล้วก็ทัน
เอามาเฮ็ด
เอาแก้มนุ่งสวยนะ
รวมยำมาลูกปีเจอ
อืมทำช่วงเนี้ยมา ไหนเนี่ย
กลางแรกกิน
อืมตันมืออ่ะ
นายงวย นายงวย
อืมตันมืออยู่หาใจคิดที่ไหนที่ไหนมากันก่อน มือจะ
ใจดิเด้อ
หืม
อืมจ้า
อย่างว่าทั้งมัน อายุมันคมปีจังนะฮะ
มามือฟองมา
มันมันมือแต่มือได้
อืม
ก็เลยวะ อ่ะต้องสนว่ามาโคมนะเขา
อ่ะคมชื่ออะ
อืม
แต่อย่างแก
ไปจ้องผมถือมาของ
อย่างแก คมได้คืออ่ะมันเขาก็มักแล้วเดี๋ยวกินไปเชียงเนี่ย
อันจบบอกให้ไง ไปเนี่ย
คมเหรอ คมชื่อ
อืม อืมผมเจียมไหม
คมมันเจี๊ยมอ่ะ เออป่วยไหนเตอย่างพวกงูบ่เหลืองมารู้
อืม
ดูให้ไม่ทำให้มั่วเชื่อน่ะ
ไปทัน
ข้าไหลไปหมดหรอไหลเพ่งนำไปด้วย อ่ะงูก็เป็นมาอ้วนไหนแต่มาก็มามันหัดอยู่หึง
ตามหน้าผ่านหน้าบ้านอย่างนั้นมา
เนี่ย
อืม
ทุนน่ะดอก
อืม
เอาเนี่ยไปป่ามาหรือว่ามา
อืมปลาห้องละปลาเดี๋ยวมันมือ
อืม
จอกมันเนาะแต่ต้องซื้อมา มาตั้มไว้นาขึ้น
มันมีไร
ช่วยมีเขาอยู่
อ๋อมืองอกไปมีเขานะ
อ๋อหลวงตามีเขา หลวงตามีเขา
ว่าเขาไปกินกันยันไม่กำนั่น
ครับโอเค
อืม
ไผ่มีในเคลื่อนเหมือนกันนะ
กิน
ยี่
อืม
มันน่ะเอาไม่เฮียเอาไม่เอาขาขึงไปเลย
อืมจะ ถ่ายไว้ให้ใน จังเปียงอ่ะ
กำเดี๋ยวล่วงอะไร
กวนทั้งวันทั้งเมืองเพิ่งมาคุจักกันเถอะ
อ่ะก็จะมีเนี่ย คนปุ่นหน้าจริงเหรอวะ
ฮัลดู เจ้าเจ้าเปิ้นพูดได้ไหนก่อนนะ
อ๋อเป็นก็เป็น
จำเฮ้ย ที่มุกตัวนี้อินใช้เลยเหรอ
อ้ามเฮ็ดจัด จริงวะ
คุณขึ้นโน่คุณขึ้นโน่ผมแต่มุกตัวนี้คือ
เปลี่ยนเร็วจะกินปียาได้
ฮะ
ต้องนาไปดู
มาอยู่มา
เที่ยว
นาเป็นเลยหอนหอนขึ้นดา
อ๋อมันนานแล้วนะ ยามยังกินปียาได้
โอ้ย ควายเหยียบมันดิเขียงได้นั่นด้วยเด้
แต่ว่าเปลี่ยนเดี๋ยวไม่ก็มากินปียาได้เรื่องเอาหนังหนาไปดู
อืม
อะไรอ้ามยังเนี่ย
เปลี่ยนเนี่ยมุงตุนนะมันนะ
เปลี่ยนแล้ว
อืมลุงใจเย็นมุงตุนเรื่อง ไอ้ขวาอะไรเออกูกำลังกินแล้วมา เมื่อไถกันเลยนั่นอาย
ฮะ
ไอ้ขวางเมื่อเมื่อไถกันเลยนั่นเข้มเนี่ยนะ
ดีเลยอะ
พงหัน
ไอ้ว่ากินหน้าหรือใจฮะ
อาเจนมีหมดชัวมา
อืม
หลัว
เออ